สวัสดีครับ ผมนายเกียรติทองแดง นักวิชาการแรงงาน วันนี้จะมานำเสนอข่าวประจำสัปดาห์รอบวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เชิญรับชมได้เลยครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวสุภาวดี สองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมกับชุดสหวิชาชีพคัดแยกเหยื่อบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร จากการสอบข้อเท็จจริงพบคนต่างด้าวจำนวน สิบสาม คน ได้เดินทางมาจากประเทศเมียนมาผ่านเส้นทางธรรมชาติเข้าสู่ประเทศไทย เพื่อเดินทางไปทำงานประเทศมาเลเซีย จึงถูกจับกุมบุคคลดังกล่าว ยังไม่ได้เริ่มทำงาน จึงไม่เข้าข่ายการคุ้มครองแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุภาวดี สองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นายสุรศักดิ์ ตีกำจร นิติกรปฏิบัติการ และมิสเตอร์เยทออู ผู้ประสานงานด้านภาษา เข้าร่วมกับชุดสหวิชาชีพคัดกรองเบื้องต้น บุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมือง ณ สถานีตำรวจภูธรท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จากการสอบข้อเท็จจริงบุคคลต่างด้าว หก คน พบว่าได้เดินทางจากประเทศเมียนมาผ่านเส้นทางธรรมชาติเข้าสู่ประเทศไทย โดยลูกจ้าง สาม คนยังไม่ได้เริ่มทำงาน และลูกจ้างอีก สาม คนได้มีการทำงานกับนายจ้างในประเทศไทย ไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายค้ามนุษย์หรือบังคับการใช้แรงงาน แต่พบความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศอสองห้าสี่หนึ่ง ในเรื่องการค้างจ่ายค่าจ้าง จ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ และการหักค่าจ้างของลูกจ้าง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้มีหนังสือเชิญนายจ้างมาพบ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวสุภาวดี สองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา ทำพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล ณ บริเวณถนนปริมินทร์มันคา ตำบลท่าตะเภา หน้าเทศบาลเมืองชุมพร อำเภอเมืองชุมพร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ คลองวังทอง หมู่ที่ เก้า ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองชุมพร และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงวันที่ สิบถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเรือประมงทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ลำ ลูกจ้างทั้งหมด หกร้อยยี่สิบ คน เป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน สัญชาติเมียนมา สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน สัญชาติกัมพูชา ห้า คน และสัญชาติลาว สี่ คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และไม่พบการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน